สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิงนะคะ เรามาเจอกันในข้อสอบ TOEIC นะคะ ข้อนี้เนี่ยเป็นข้อที่ออกบ่อยๆนะคะ สังเกตดูว่า choice นะคะ จะเป็นคำเหมือนๆกันเห็นไหมคะ เจอคำว่า require นะคะ ซึ่งแปลว่าต้องการนะคะ หรือ requirement ที่แปลว่าเงื่อนไขก็ได้นะคะ ในโจทย์เนี่ยเขาบอกว่า the city นะคะ แล้วก็ข้างหลังมี that ค่ะ ถ้าข้างหลังมี that เนี่ยแสดงว่าจะต้องมีประโยคอยู่ข้างหลังนะคะ เราหา verb ให้เจอก่อนว่ามันมี verb กี่ตัวนะคะ เขาบอกว่า all building pass an inspection นะคะ ก็คือตึกอาคารต่างๆนะคะ ที่ผ่านการตรวจสอบเนี่ยมันไม่มันไม่ได้นะคะ ถูกเอามาใช้เป็น historic landmarks นะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับ landmark สำคัญทางประวัติศาสตร์อย่างเงี้ย ก็คือไม่ได้ถูกนำมาใช้แบบนั้น แสดงว่าคำข้างหน้าจะต้องเป็นคำนามนะคะ กลุ่มนี้เนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มคำนามนะคะ ทีนี้เนี่ยคำนามเนี่ยเรามองว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ require อันเนี้ยนะคะเป็น verb require เติม s ก็เป็น verb เติม s นะคะ require เติม ed ก็เป็น verb เติม ed ค่ะ เป็น verb ช่องที่ สอง หรือช่องที่ สาม ก็ได้นะคะ พวกเติม ed มักจะเป็นช่อง สอง หรือช่อง สาม ก็ได้ค่ะ แล้วมีคำว่า ment อันนี้นะคะ เป็นอันเดียวเลยค่ะ ที่มักจะเป็นคำนามนะคะ ส่วนใหญ่ก็คือลงท้ายด้วย ment ลงท้ายด้วย tion นะคะ ลงท้ายด้วย ty นะคะ เวลาพวกเราเจอคำพวกนี้เนี่ยมักจะเป็นคำนามนะคะ ดังนั้นข้อนี้ใช้ the city requirement ค่ะ ก็คือเขาพูดถึงว่าเงื่อนไขของเมืองนะคะ ที่พูดถึงว่าอย่างเงี้ยค่ะ that ก็คือที่ว่าจุดๆๆเป็นการอธิบายคำนามที่อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะอ่ะจำคำแล้วก็จำเทคนิคการใช้คำแต่ละอย่างเนี่ยนะคะ ไปใช้ค่ะ ในข้อสอบรับรองว่าเพิ่มคะแนนได้แน่นอนสำเร็จสำเร็จค่ะ